ตึ๊ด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 
ซึ่งตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ สี่สิบ คนนี้นะคะ
ตึ๊ด
อย่างที่เรียนไปเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดเลยนับตั้งแต่มีการระบาดระลอกใหม่
ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 
ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด
แต่ว่าตอนนี้ทาง
ตึ๊ด
คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดก็บอกว่าที่เจอตัวเลขสูงๆเนี่ยก็ยังไม่กระทบกับโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ยังคงเดินหน้าต่อนะครับแต่เดี๋ยวคงต้องดูสถานการณ์
อ๋อแล้วก็ตรงนี้เว้นไว้ทำไม
ระยะที่หนึ่งดูว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยจะเป็นยังไง
เคร
จากทางภูเก็ต
นี่ก็เป็นห้องนะครับห้องแห่ง
ขึ้นเหนือไปที่เชียงใหม่เลยนะครับเชียงใหม่เองก็เจอคลัสเตอร์ยุบยับเหมือนกันแต่ว่าประเด็นก็คือ
ห้องแห่งพวกโจรทั้งหลายนะครับ ก็จะสร้างตรงนี้มาสูงกว่าผมก็ตรงนี้เป็นหอคอยนางโจรอะไรแบบนี้นะครับ
มีคนจาก คนที่ อยู่ตามจังหวัดสีแดงเข้มต้องการจะกลับไปรักษาที่ภูมิลำเนาอยู่
อ่ะก็จะประมาณนี้
นะครับแล้วก็เตรียมจะขยายพื้นที่โรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับให้มีเตียงเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยคุณชนะการเปี่ยมสะอาดอยู่ในพื้นที่เดี๋ยวจะรายงานมาจากเชียงใหม่นะครับ
อุ้ย
เชิญเลยนะคะ
ตก โอ้ย
คุณผู้ชมครับวันนี้กลุ่มผู้ป่วยติดเชื้อโควิด
จริงผมบินก็ได้เออนี่ฉลาดฉลาดฉลาดเลือกนะมึงเนี่ยอิน
สิบเก้า ในระดับ จังหวัดเชียงใหม่ยังคงทยอยเดินทางเข้ามารับการรักษาตัวภายในศูนย์ภายในโรงพยาบาลสนามที่ศูนย์ประชุมและจัดแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ
โอเค ปิดรูไว้โอเค
ขออภัยครับเขตรอบ
ประตูมาประตูเอาประตูมาใส่เอาประตูประตู
นี้นะครับอย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันก็มีกลุ่มผู้ป่วยโควิด
นี่ประตูเอาประตูนี้นะครับประตูนี้เข้ากับไม้สีไม้ดีนะครับ
สิบเก้าที่ เป็นคนเชียงใหม่และไปทำงานในกรุงเทพมหานครนะครับกลับมารักษา
โอเค เอากดผิดอีกแล้วไอ้เวน
ส่งตัวผู้ป่วยโควิด สิบเก้ากลับภูมิลำเนาอย่างปลอดภัยเช่นกันครับ
ประตูมา
ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นภาพของกลุ่มผู้ป่วยติดเชื้อโควิด
ปิดเปิดโอเคกดผิดกดผิดโอเค ได้โอเค โอเค
สิบเก้า ระดับสีเขียวชาวเชียงใหม่
อย่างนี้ก็ได้อยู่นะครับ
ที่ไปทำงานในกรุงเทพมหานครและขอเข้าร่วมโครงการส่งผู้ป่วยโควิด
อืมก็จะสร้างอะไรอีกดีเนี่ย
สิบเก้า กลับภูมิลำเนาอย่างปลอดภัยได้เดินทางมาถึงโรงพยาบาลสนามเพื่อรับการรับการรักษาตัวพร้อมส่งผู้ป่วยสีเหลืองอีก
บันไดเลย ว่าผมก็สร้างตรงนี้ก่อนละกัน
จำนวนหนึ่งครับไปรักษาตัวต่อในโรงพยาบาลของรัฐ
สร้างเหมือนเป็นหลังคานะ
ขณะที่วันนี้
อาจจะสร้างไม่เหมือนรังโจรจริงๆแต่ก็พอได้อะมันก็ยังให้มันดูสวยหน่อยไง
รับ อีกหนึ่งกลุ่มที่เดินทางกลับมาด้วยรถไฟตามโครงการของการรถไฟแห่งประเทศไทยด้วยเช่นกันครับขณะเดียวกันทางคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่า
แล้วก็กระจกนะครับผมก็ติดกระจกไว้สักสองสามที่นะครับ
ขณะนี้โรงพยาบาลสนามได้เพิ่มจำนวนเตียงให้พร้อมรองรับผู้ป่วยเพิ่ม
หมดสร้างสรรค์ก็อย่างเงี้ยแหละ
รวมเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเตียงและยังได้รับความร่วมมือจากมณฑลทหารบกที่สามสิบสาม
เออเออเออ
จัดตั้งโรงพยาบาลสนามในสโมสรท่าช้าง
มันไม่เหมือนบ้านนะแม่งมันไม่เหมือนหอคอย
ห้าสิบเตียง ทางจังหวัดจึงมั่นใจว่าจะมีเตียงเพียงพอเพราะขณะนี้มีผู้ป่วยรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสนามรวมกันเพียง สี่ร้อยสิบสาม คน ขณะที่นายอัศนีบูรณะ ขออภัยครับขณะที่นายอัศนีบูรณิปกรณ์นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่นำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจหาเชื้อโควิด
มันกึ่ง Woodland Mansion กับรังโจรนะครับ แต่บางคนก็บอกจะบอกว่า
สิบเก้า
เฮ้ยไอ้
เชิงรุก
The LASTER Caster ไม่ไม่ไม่ใช่รังโจรและมึงทำอะไรของมึง
ในกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าตลาดเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ทางนี้เพื่อคัดกรองและป้องกันการแพร่ระบาด
ก็ไม่ใช่นะครับ
หลังพบว่ามีชาวเชียงใหม่ที่ไปทำงานต่างถิ่นเดินทางกลับภูมิลำเนามากขึ้นทางนี้จากการตรวจเชิงรุกจำนวน
ผมรู้เลย ถ้าท่านผู้ชมดูคลิปนี้อยู่มันน่าจะแหลกมาก
หนึ่งคนเท่านั้นซึ่งขณะนี้เข้าสู่กระบวนการรักษา
คงแหลกอะคงแหลกบอกเลยว่าคงแหลก
ที่เราจะต้องมีการเฝ้าติดตาม
ผมว่าผมเดินแล้วก็วางดีกว่านะครับ
ในในเชิงรุกเพราะว่าการจะตรวจของคนในกลุ่มที่มีกลุ่มเสี่ยงสูงที่มีการค้าการขายมีสัมผัสกันเยอะๆนะครับ
ขี้เกียจบินแล้ว
มีรถของจากทางทาง
โอเค
จุดเข้าเข้ามาด้วยจุดนี้เองครับก็เป็นจุดที่
ก็ มันก็จะสร้างคล้ายๆกับบันไดหน่อยนะครับ
ที่มีความเสี่ยง ที่จะมีการการแพร่เชื้อได้ทางเทศบาลนครเชียงใหม่จึงมีการตั้งจุด
นี้มาใช่ไหม
ต่างๆให้มากที่สุดนะครับเพื่อ
เอออย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
เพื่อจะตรวจในเชิงรุกว่ามีผู้
ได้เริ่มได้ทรงและเริ่มมีทรงขึ้นมาแล้วนะครับ
การแพร่ระบาดของจังหวัดขณะนี้พบคลัสเตอร์ใหม่อย่างต่อเนื่องล่าสุดคือกลุ่มบิ๊กไบค์ที่รวมตัวกันเข้าพื้นที่อำเภอเชียงดาวจำนวน สิบห้า คนขณะนี้อยู่ระหว่างรักษาตัวและสอบสวนโรคในกลุ่มเสี่ยง
โอ้ทำอย่างนี้ตั้งนานก็ได้นี่มา
ทำให้ขณะนี้มีผู้ป่วยติดเชื้อสะสมอยู่ที่
ต้องไปสร้างอะไรมาก
ห้าพันสองร้อยสามสิบแปด คน
เนี่ย
รักษาตัวอยู่เจ็ดร้อยเก้าสิบสองคนส่วนกรณีชาวอำเภอจอมทองเผยแพร่คลิปวิดีโอกลุ่มคนงานเก็บลำไยตั้งวงดื่มสุราท้ายรถกระบะกลางถนนนั้น
เรียกว่าต่อเติมนิดหน่อยนะกันนะ อืมทำไมนี้มันถูกแล้ววะ อ๋อโอเค
นี้สร้างความจนทำให้เกิดความหวั่นวิตกว่าจะเป็นคลัสเตอร์ใหม่ล่าสุดตำรวจในพื้นที่ติดตามตัวคนขับและผู้ที่ขับรถมาสอบสวนเบื้องต้นพบว่าเป็นชาวบ้านต่างอำเภอแต่ผ่านการตรวจหาเชื้อแล้วก่อนที่จะเข้าพื้นที่ตำรวจจึงดำเนินคดีในฐานกระทำความผิดพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ดื่มแอลกอฮอล์ขณะขับขี่หรือเกินกว่าที่กฎหมายนะครับ
ต่อสักหน่อยครับต่อ ต่อบล็อกมา อ่า เพื่อมันเท่ากันแบบนี้ ปิดรู ปิดรู เดี๋ยวเราบันไดมาสร้างเป็นหลังคาบ้านนะครับ ก็มีบันไดไหมเนาะบันได
คุณผู้ชมครับอย่างไรก็ตามนะครับทางจังหวัด
ไม่ใช่บันไดเลื่อนแบบนี้นะ
มาถึงกลุ่มผู้ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า และชาวบ้านที่ต้องการกลับภูมิลำเนาณขณะนี้ขอให้เดินทางกลับเข้ามาอย่างถูกต้องตามระบบนะครับโดยเฉพาะผู้นำชุมชนเป็นช่วยในการตรวจสอบและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด
อืม ผมว่ามันมีแหละ แต่ผมหาไม่เจอนี่อยู่นี่
สิบเก้าในพื้นที่ครับ
อ่ะอันนี้ อันนี้ อันนี้เข้ากัน เข้ากันนะครับ
ชนิการทางรายงานครับ
อันนี้ถึงจะเข้ากัน
คุณนะครับคุณชนะกันครับ
อย่างที่คุณธนกันบอกนะคะว่าถ้าหากว่ามีการจะเดินทางกลับเข้ามายังบ้านเราเนี่ยขอให้เดินทางเข้ามาอย่างถูกต้องนะเข้าสู่ระบบระบบด้วยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นเหมือนแม่สอดตอนนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันเขากังวลกันมากเลยกับเรื่องของแรงงานเพื่อนบ้านที่ติดเชื้อ
โหแล้วลาเวจเจอร์มันมาตกอะไรกันนักหนาเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมพวกวิลเลจเจอร์พวกอะไรแบบนี้มันมันชอบตกน้ำมันจังวะ
และจะหนีเข้ามาในบ้านเรา
ไอ้ที่ก็ว่ายน้ำไม่เป็นนะเนี่ย
เรื่องของน้ำท่วมตอนนี้นะคะฝนเนี่ยยังไม่หยุดตกเลยนะเดี๋ยวช่วงหน้ามาเตือนกันหน่อยนะคะติดตามค่ะ
ข้างหน้าข้างหลังเป็นรูนี่คือกระจกนะ เจ้ากระจกมาแปะไว้นะครับ กระจก เอาไว้ส่องนะครับ ขึ้นมาส่อง อย่าลืมสร้างทางเข้าเลยวะ เอาว่าเข้าทางนี้แล้วกัน โหลืมสร้างทางเข้าจริงๆอ่ะ เอ้า ผมตอนแรกผมสร้างไว้แล้วไม่ใช่เหรอวะทางเข้าเนี่ย บินเข้ามาเลยง่ายสุด บินเข้ามาเลย สลับกันออกมา อ้าว โทษ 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 เพื่อ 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 โอเค เรียบร้อย ปึ๊บ อ่า
ติดตามชมเรื่องไหน THE LASTER CASTER วันศุกร์ที่
ลงมาแบบนี้ โอเค
ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี
โอ้ เกมนี้นี่คือเล่นได้ทุกเพศทุกวัยครับผมนะ ถ้ายิ่งคนเป็นคนได้มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เกมนี้แนะนำเลย
สิบหกเช้าช่วงนี้นะคะเนื่องด้วยตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันที่พุ่งสูงขึ้นในพื้นที่สีแดงเข้มตอนนี้นะคะ นายกเองเนี่ยเขาก็มีการสั่งการเพื่อจะปรับแผนในการรับมือหลายอย่างเลยนะคะ หลังจากที่ผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยพุ่งทะลุหลักหมื่นอย่างต่อเนื่อง
ให้ปูพื้นเป็นไม้นะครับ ก็วิธีนี้ก็ทำง่ายๆครับผมนะ
มีรายงานเข้ามานะคะว่าเดี๋ยวบ่ายวันนี้เนี่ยทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ต้องเอาบล็อกแบบนี้มาด้วยโอ้โห
มีการเรียกประชุมผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่สีแดงเข้ม
My gosh my gosh my gosh
ทั้ง สิบสาม จังหวัดผ่านระบบ ออนไลน์ นายกเนี่ยจะมอบนโยบายการป้องกันควบคุมและแก้ไขสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิดภายหลังจากที่รัฐบาลประกาศใช้ข้อกำหนดฉบับที่
เพื่อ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 
ยี่สิบเจ็ด ล็อกดาวน์ สิบ จังหวัดที่มีผลตั้งแต่วันที่ สิบสอง กรกฎาคม นับเป็นเวลากว่า
กี่นาทีแล้ว
สองสัปดาห์และข้อกำหนดฉบับที่ยี่สิบแปด
โอ้โหเหมือนผม stream เลยเนี่ยเหมือนผม stream เป๊ะๆเลยเนี่ย
ล็อกดาวน์เพิ่มอีก สามจังหวัดซึ่งก็มีผลมาตั้งแต่วันที่
ทำไมคลิปข้างมันยาวขนาดนี้เนี่ย
ยี่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมามาเป็นเวลากว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ
นี่จะเป็นคลิปที่ผมอัดและยาวมากที่สุดที่ผมเคยทำมาแล้วนะ
เดี๋ยววันนี้นายกก็จะมาติดตามความคืบหน้ากันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างรวมไปถึงผลการปฏิบัติงานทั้ง
ว่าอยากคิดว่าถ้ากูจะลง ยูทูบแล้วมันจะเป็นยังไง
สิบสามจังหวัดที่ประเมิน
อ่ะ เอาว่าไปแค่นี้สำหรับคลิปวันนี้ครับผมนะวันนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
การงานให้สอดคล้อง
กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วย ขอลาไปก่อน บาย